สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็นข่าวของ Kill Team กันบ้างครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายในข่าวเดียวนะ เพราะว่าเขาจะมีการ managing the range of Kill Team in the new edition ก็คือว่าจะมีการจัดการจัดระเบียบ range ของ Kill Team ใหม่ใน edition ถัดไปครับผม range Kill Team ก็คือทีมที่มีให้เราเล่นนะครับ ว่ามีทีมไหนบ้างทำไม เพราะว่าตรงนี้นะครับทีมเขาบอกว่าทีมของทีมผู้พัฒนาบอกว่า เราต้องการให้เนี่ยเป็นเกมที่มีประสบการณ์การเล่นที่ดีขึ้น เป้าหมายของเขาคือการทำให้เกมเนี่ยตื่นเต้นเร้าใจสำหรับมือเก่าที่เล่นมานานแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องมีทั้งเรื่องของการรักษาความ balance ของเกมให้มีทีมไหนโกงเกินไปห่วยเกินไปรวมถึงต้องหลีกเลี่ยงความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นด้วย เพราะงั้นเนี่ย one of the main focus has been on managing the growing range of Kill Team ก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เขาโฟกัสมาก ๆ เลยคือการที่ทำให้ range ของ Kill Team ที่มันเติบโตขึ้นเนี่ย มันมีการดูแลจัดการที่ดีขึ้น เพื่อมั่นใจว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ย จะสามารถเอาโมเดลมาเล่นได้อย่างเต็มที่อ่ะจัดให้เลย แต่มันเยอะนะ ตรงนี้ครับสำคัญเขาบอกว่า ในตอนที่ edition ใหม่ออกมาเนี่ย จะมี 33 Kill Team มีกฎอัปเดตให้ มี balance ให้ใน edition ใหม่นี้ แปลว่าทุกอย่างที่คุณเห็นในชั้นตอนนี้ฮะ ทีมไหนก็ตามเนี่ย มีกฎให้หมด 33 Kill Team คุณได้เล่นแน่ ๆ และทุกกฎที่บอกวันนี้ครับ สามารถอ่านฟรีออนไลน์ได้ป๋ารักก็คิดในใจ เอ๊หรือจะมีคลิปแปล Kill Team ทุกทีมดีวะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อยู่ที่ว่าทาง supporter ใจดีเขาจะช่วยดันหรือให้ผมทำหรือเปล่า แต่เอาเนี่ย เอาตรงนี้ก่อน มี 33 ทีมออนไลน์แน่ๆ คือคุณอยากเล่นทีมไหนคุณเปิดกฎออนไลน์อ่านได้เลย เพราะถ้าเกิดคุณอยู่ในยุคของ edition ที่ผ่านมา อยากเล่น Kill Team ครับ หากฎที่ไหนอ่านวะ ความสามารถเป็นยังไงวะ หาอ่านยากมากต้องขวนขวายมากผม แต่อันนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาใน edition หน้าเลยเพราะว่าทุกทีมทั้ง 33 ทีม มีกฎให้อ่านออนไลน์ครับผม อ่ะ As we release the new team rule will be made available in the same way แปลอันนี้สำคัญนะคือบอกว่า หลังจากนี้ไปมีทีมใหม่ออกมากฎออนไลน์เช่นกัน โอ้ มันคือประมาณ Index ของ 40K หรือ Battle Tome ของ AOS ครับ ที่แบบออกทีมใหม่ปุ๊บ มีกฎออนไลน์ให้เลย แต่คิดว่า Kill Team จะดีกว่าทางส่วนของพวกเกมใหญ่ตรงที่ว่า มันไม่มี codex ออกมาดังนั้นเนี่ย กฎทั้งหมดของมันก็อยู่ออนไลน์ อ่านเพียงพอแล้วครับ ไม่ต้องมี codex นะฮะ Kill Team มี codex ก็แย่แล้ว ตัวละครมีแค่นี้ โอเค จากนี้ต่อไปครับ ทุก Kill Team ทุกทีมจะได้รับอัปเดต rule ทั้งหมด 2 Edition ด้วยกัน ก็คืออัปเดต will be quarterly while small ถ้าปรับนิดปรับหน่อยเนี่ย อาจจะมีได้ตามความจำเป็น แต่ว่าอัปเดตจริงๆจะมีทุกๆ quarterly นะคือทุก 3 เดือน Every team will remain in the product range for four full season ทุกทีมเนี่ยครับ จะได้อยู่ใน product range เนี่ย full season หนึ่ง season มัน 12 เดือนนะ season generally last 12 month แต่สามารถสั้นหรือยาวกว่านี้ได้นะ ตามความจำเป็น มันเขียนตรงนี้ด้วย เพราะว่าเขาต้องการจัดการให้ range ของทีมที่มีใน pool ที่เล่นเนี่ย มันมีเท่าที่จำเป็น แล้วก็สามารถดูแลสต็อกได้แหละ คราวนี้คำถามคือแล้วมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะบอกว่า four full season เนี่ยหนึ่ง season มัน 12 เดือน แปลว่า four full season ก็คือ 4 ปี ดังนั้นถ้าเรากลับมาดูตรงนี้ ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะ ไม่ข้ามไม่ได้ดิอ่ะ classify Kill Team ก่อน ทีมไหนที่อยู่ใน range ที่เขาใช้แข่งได้ใช้คำนี้แล้วกัน range แข่งเนี่ยเขาเรียก classify Kill Team ได้รับการยอมรับ จะมีคำว่า classify อยู่ มันสามารถใช้ใน tournament play ได้สำคัญตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณหลุดจาก tournament play ไปล่ะ เล่นกับเพื่อนได้ครับ เขาจะออกกฎใหม่ๆ ให้กับทีมที่เป็น classify เป็นหลัก ส่วนทีมไหนที่แบบหลุดจาก classify ไปแล้วจะไปอยู่ในทีมเหมือน Legend ของพวก 40K อ่ะ คือมีให้เล่นแต่ไม่ออกกฎหมายให้แล้วนะ จบแค่ตรงนั้น ซึ่งก็ยอมรับได้ฮะ มันจะได้แบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันบ้างไม่ใช่แบบทีมเดิมครองตลาดตลอด เราเข้าใจกันได้ อย่างการ์ดเกมก็มีตก type เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณเล่นกับเพื่อนกับใครที่ร้านเนี่ย ตก type แล้วเล่นได้ไหม ได้เขามีกฎให้อยู่ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวนะฮะ คือทำไมต้องมี classify ตก type ด้วยล่ะ อยากขายโมเดลเหรอเปล่าครับ list ของ classify เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ fairness stability แล้วก็ availability for major Warhammer event ครับผม คืองี้ ถ้าทีมมันเยอะเกินไปเนี่ย มันควบคุมความสมดุลยากข้อที่ 1 ความเสถียรของการจัด meta อะไรเงี้ยจะยากมากเลย ถ้ามันมีทีมทุกทีมอยู่ครบ 33 ทีมปัจจุบันแล้วบวกไปอีก 10 ทีมในอนาคตอะไรเงี้ย ถ้าใครเคยเล่น StarCraft อะสามเผ่าพันธุ์มันยังคุมยากเลย แล้วนี่มันล่อไป 30 กว่ากองทัพอะครับ มันยากอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย โอเค ตก type เข้าใจได้ ถ้าเล่นแบบแข่งขันจริงจังนะ ก็มีเรื่องของความ fairness ความแฟร์ระหว่างกองทัพ stability ความเสถียรแล้วก็ความเขาเรียกว่าเข้าถึงการแข่งใหญ่อะอย่างเช่น US Open หรือว่า World Championship เนี่ย สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ แต่ถึงแม้จะลงแข่งไม่ได้นะ ทีมที่หลุดไปเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกมันมีกฎให้อยู่แล้ว แค่แบบเป็นกฎเหมือน Legend อะเล่นได้แต่ไม่เอาไปแข่งไม่ได้เท่านั้นเอง อย่างตัวอย่างเขาบอกว่าคอมมานโดเนี่ย จะอยู่ใน First Season แน่ๆ แล้วก็กล่องของมันครับจะออกจากชั้นก็คือไม่มีขายแล้ว หลังจากซีซั่นที่ 1 จบไป แล้วหลังจากนั้นครับ Commando Kill Team จะออกจาก Classify List คุณเล่นมันได้ ยกเว้นว่าคุณไปแข่ง Tournament Play ไม่ได้ แล้วมันก็จะได้รับการอัปเดตกฎต่างๆ จนกระทั่งถึงจบ Edition ครับผม คอมมานโดคือออกไอเนี่ยออกกล่องแรกเลยอะอะไร Kill Team Octarius อะนั่นแหละกล่องแรกเลย คราวนี้เรามาดูกันครับ ผมไม่เข้าใจตรงนึงคือบอกว่าคอมมานโดเนี่ย first season of the new edition แต่ตรงที่บอกว่า every team จะอยู่ใน product range for full season ซีซั่นหนึ่งมัน1ปี อ๋อ แต่ว่าไอ้นี่มันเกิดมาก่อนถูกป่ะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้ามีทีมใหม่เข้ามาไอ้พวกนี้จะหลุดไปเรื่อยๆ เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นนะ อ่ะ แล้วมีทีมไหนบ้างที่เราคิดว่าอยู่ได้นาน ถ้าผมบอกผมคิดอย่างนี้แล้วกัน ไอ้ตรงเนี้ย ปีที่1เนี่ย Commando Death Korps Novitiate Pathfinder Legionnaire Corsair Blood Phobos Strike Team พวกเนี้ยที่อยู่ year 1เนี่ย ถ้านับกันจริงๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เนี่ย มัน3ปีครึ่งครับ หายหมด มันจะไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ คือมันหาย ไม่ใช่ว่ามันเข้ามาหนึ่งทีมปุ๊บมันหายไปทั้งกองนะ มันจะค่อยๆถอยไปทีละทีมทีละทีม เพราะงั้นเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้ครับ มันออกมาก่อนเพราะงั้นออกจะโดนก่อน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีตอนนี้เขาแบบเริ่มมีการหลุดตก classify กันแล้ว ถัดมาครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วทีมไหนมันอยู่ได้นานล่ะถ้าอย่างนั้น ก็คือแก๊งนี้ฮะ แก๊งไอที่บอก classify year 1 and year 2เนี่ย ปีแรกในการเล่นก็คือซีซั่นหน้านะหัวไอ้พวกนี้อยู่หมด น่าอยู่ครบ ทั้งตอนที่3เลย แล้วพอมีอะไรเข้ามาก็จะหลุดไทยไปเรื่อยๆ งั้นก็แปลว่า ถ้าจะเอา safe safe ไปนะ คุณอาจจะต้องมองข้ามแก๊งพวกนี้ไป ถ้าคุณไม่ได้แบบชอบจริงๆนะฮะ อาจจะข้ามไป แล้วมาโฟกัสกับพวกนี้ เพราะพวกนี้อยู่ได้นานกว่า เนี่ย เอาจริงๆอย่างพวก Nemesis Corps ก็ดูดีนะครับ โมมันเท่หรือว่าอย่าง Felagor Ravager นี่ผลงานดีตอน edition ที่แล้ว วิ่งวิ่งชนค่าได้แบบสุดๆ แล้วก็คาสกินก็ดูดี พวกบุรุษบราเธอร์กับ ฮัตคินอะไรเนี่ยของไอ้บูโอทานเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นคนเล่นตอบไม่ได้ อันนี้มาใหม่พร้อมกล่อง แต่ถ้าคุณบอกเฮ้ยผมอยากเล่น Kill Team กับเพื่อนเฉยๆอ่ะเปิดกล่องใหม่มาเล่นได้เลยไหมได้คุณมีได้2กองนี้ซึ่งถ้าดูจากการหลุดเลนส์แล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ได้นานเป็นหลายปีครับ มีแน่ๆ2ปีอ่ะ ซึ่งถามว่าโมเดลคุณซื้อมาเล่น2ปีคุ้มไหมเกินคุ้มก็ผมถ้าเล่นนะ ถ้าเอาไปดองไม่คุ้มนะครับบอกไว้ก่อนตรงนี้โอเคครับก็แปลว่า มันจะมีเรื่องของการคิดเพิ่มขึ้นแล้วเวลาจะซื้อของ Kill Team เนี่ย เมื่อก่อน Kill Team เล่นได้หมดไม่ต้องแคร์อะไรเพราะว่าทุกทีมเล่นได้เต็มที่แต่ว่ามีตกไทไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมีหลุดเลนเนี่ยก็ต้องดูแล้ว คอมมานโดกับเดสคอปหลุดไทนี่ไม่แปลกใจเพราะคนก็ใช้กันเยอะใช้กันมายาวนาน แต่ของตรงนี้เนี่ยอะไรจะเฉิดฉายเนี่ยต้องรอดูครับ เพราะอย่างเวลาที่คอมมานโดหลุดเนี่ยไอทีมที่มันแพ้ทางพวกถึกยิงแรงๆเนี่ยฮะ ที่แบบซุ่มๆไปฟันอย่างเงี้ยจะเฉิดฉายขึ้นมาแต่ที่มีถึกๆเข้ามาเยอะๆเนี่ยพวกแบบยิงไกลไม่ต้องเข้าชนก็จะเฉิดฉายเช่นกันครับอันนี้ต้องรอดูอีกทีแต่ทั้งหมดทั้งนี้นั้นครับ ถ้าเกิดใครจะเล่นจริงๆเนี่ย มันเล่นได้หมดนะปีหน้าเนี่ยซื้ออะไรก็ได้เลยแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยทีมนี้ผมชอบมากรักมากอยากเล่นนานๆสัก2ปีเนี่ยมีทีมไหนแนะนำไหมก็ไอ้แก๊งตรงนี้ครับ ซื้อได้ครับอยู่ได้2ปีแน่นอน เพราะว่ามันบอกว่าเยีย1เยีย2เนี่ยนี่บอกเยีย1เนี่ยเห็นไหมตามนี้เลยครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับหวังว่าเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับคนเล่น Kill Team แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสหายคิวทีมทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ